Invisalign เนี่ยถ้าใส่เข้าไปแล้วคนจะสังเกตเห็นไม่ไม่ชัด ถ้าใครมีความผิดปกติทางด้านขากรรไกรไม่ว่า ฟันบนหรือฟันล่างคร่อมนะฮะ ตัดสินใจเลยครับ เข้ามาที่นี่อาจารย์สมชาติเก่ง แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป สวัสดีครับ ผมชื่อนริศเจริญภักดีครับ ปีนี้อายุ ห้าสิบ ปีแล้วครับ
ทำไมถึงเลือกจัดฟันใส Invisalign ร่วมผ่าตัดขากรรไกรคะ
Invisalign เนี่ยถ้าใส่เข้าไปแล้วคนจะสังเกตเห็นไม่ไม่ชัด แต่ผมก็อายุมากแล้วก็เลยอืมตัดสินใจใช้ตัวนี้ดีกว่า
ใช้เวลาจัดฟันใสระยะเวลาประมาณกี่ปีถึงได้ผ่าตัดขากรรไกรคะ
ผมจัดฟันอยู่ประมาณ หนึ่งปีหนึ่งเดือนครับ ถึงจะได้ผ่าตัดครับ
คนไข้ใช้เวลาพักฟื้นหลังจากผ่าตัดขากรรไกรเท่าไหร่ถึงอาการจะดีขึ้นคะ
ผมพักอยู่ประมาณสองสัปดาห์ แล้วก็เป็นปกติ
หลังจากผ่าตัดขากรรไกรคนไข้สามารถใส่อุปกรณ์จัดฟันใสได้ทันทีเลยไหมคะ แล้วก็มีอาการเจ็บในระหว่างการใส่เครื่องมือหรือเปล่า
ผมพักฟื้นอยู่สัก ระยะหนึ่งแล้วก็ สแกนฟันใหม่ เพื่อทำชิ้นงานชุดใหม่ฮะ ส่วนเรื่องเจ็บนี่ไม่มีครับ ปกติเลยฮะ
หลังจากการผ่าตัดขากรรไกรแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านไหนบ้างคะ
การรับประทานอาหารเนี่ย ดีขึ้นเคี้ยวได้มากขึ้นฮะ ไม่เหมือนเดิม เพราะตัวของเดิมเนี่ยฟันล่างมันคร่อมฟันบนฮะ
ที่ยังลังเลในการจัดฟันใสร่วมผ่าตัดขากรรไกรหน่อยค่ะ
ถ้าใครมีความผิดปกติทางด้านขากรรไกรไม่ว่า ฟันบนหรือฟันล่างคร่อมนะฮะ ตัดสินใจเลยครับ เข้ามาที่นี่อาจารย์สมชาติเก่ง แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป มั่นใจมาก ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยครับ เหมือนผมนี่แหละฮะ